กีฬาปันจักสีลัตเป็นกีฬาที่ใช้ศิลปะการต่อสู้ด้วยมือเปล่าเท้าเปล่า เป็นที่รู้จักกันและนิยมแพร่หลายกันอย่างมากในอินโดนีเซียและภาคพื้นเอเชียอาคเนย์รวมทั้งชาวไทยในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่รู้จักในนามศิละไทยมุสลิม เป็นศิลปะการต่อสู้ด้วยมือเปล่าคล้ายกับกีฬาเทควันโดหรือมวยไทย อัฟฟานอูมาเด็กหนุ่มที่สนใจในกีฬาปันจักสีลัตบอกว่ากีฬาปันจักสีลัตเป็นกีฬาที่มีเสน่ห์ที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแรงและความอ่อนช้อยของท่วงท่าได้อย่างลงตัว ซึ่งตนเองสนใจและได้ศึกษามาโดยตลอด ปัจจุบันกีฬาปันจักสีลัตได้พัฒนาให้มีความเป็นสากล จึงทำให้เยาวชนหันมาเล่นกีฬาปันจักสีลัตซึ่งจะสังเกตได้ว่ามีเยาวชนอายุน้อยมาเล่นมากขึ้น นั่นเป็นสิ่งที่ดี เพราะนอกจากจะทำให้เขามีทักษะด้านกีฬาที่สามารถใช้เป็นอาวุธป้องกันตัวได้แล้ว ยังทำให้ร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และมีสังคมที่ดี ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ที่สำคัญ ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และห่างไกลจากยาเสพติด
ผมคิดว่าได้มากเลยนะอย่างน้อยก็น้องๆที่ว่ามีเวลาว่างอาจจะไปมั่วสุมกับยาเสพติด ก็จะมีเวลาส่วนนั้นน้อยลงมาเล่นกีฬา ซึ่งการเล่นกีฬาเป็นการบำบัดไปในตัว แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเด็กที่ติดเกมก็เป็นไปด้วยเหมือนกัน เด็กที่ติดเกมพอเริ่มมาเล่นศิลัตเขาจะมีความรู้สึกว่าเขารักเขาชอบ ในกีฬาชนิดนี้ทำให้เกมโลกออนไลน์กับโลกแห่งความจริงถูกเปลี่ยน จากที่เป็นเกมเขามาใช้ชีวิตกับการออกกำลังกายมากกว่า ครับ
ด้านผู้ปกครองต่างก็บอกว่าดีใจที่ได้เห็นบุตรหลานมาเล่นกีฬาปันจักสีลัตเพราะแต่ละวันจะเห็นพัฒนาการของลูกๆที่ใส่ใจและตั้งใจฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอทำให้หมดห่วงในเรื่องของการเล่นเกม ขี่รถซิ่ง และเข้าไปอยู่ในวงจรยาเสพติด การฝึกปฏิบัติด้านศิลปะการต่อสู้ปันจักสีลัตซึ่งเป็นการต่อสู้ที่สืบทอดมาอย่างยาวนานตั้งแต่บรรพบุรุษ และเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของท้องถิ่นที่ควรอนุรักษ์สืบทอดซึ่งหากเด็กเยาวชนได้รับการฝึกแล้วพัฒนาทักษะและมีการฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอ ก็จะสามารถพัฒนาตนเองไปสู่การเป็นนักกีฬาปันจักสีลัตได้ในอนาคต
อ๋อ มันเป็นอะไรอะกิจกรรมยามว่างของเด็กๆที่ว่าเอาเวลาว่างเอามาใช้ประโยชน์ในตรงนี้ดีกว่าที่จะไปขี่รถแว้นเพราะช่วงนี้วัยเด็กวัยเนี้ยเริ่มที่จะ เล่นเกเรอยู่ร้านคอม ขี่มอไซค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากที่ลูกของคุณแม่ได้มาเข้าชมรมนี้คุณแม่เห็นพัฒนาการของเด็กๆยังไงบ้างอะคะ
ก็ ความแข็งแรงความอดทน มีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะกีฬา
พร้อมพร้อมค่ะ
เกินร้อยเกินร้อย
เกินร้อยเลยเพราะว่าก็พยายามจะสนับสนุนเด็กในชุมชนให้มาเล่นในตรงนี้ดีกว่าที่จะไปอยู่ร้านคอมอย่างเงี้ยมันไร้ประโยชน์
ไปอยู่ข้างนอกเสี่ยงต่อยาเสพติดอะไรหลายๆอย่าง
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
กีฬาปันจักสีลัตนอกจากเป็นการป้องกันคุ้มครองมรดกทางวัฒนธรรมที่มีอยู่ในท้องถิ่นแล้ว ยังเป็นการปกป้องคุ้มครองให้เยาวชนห่างไกลจากยาเสพติดได้อีกด้วย สนิทศรีสุวรรณโนถ่ายภาพ มัสุภานาคสิงห์ ทีมข่าวสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลารายงาน